เมื่อพูดถึงรถกระบะที่น่าใช้นะครับอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Ford Ranger T6 ต้องบอกว่าเป็นเรือธงของค่าย Ford เลยทีเดียว ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งสร้างยอดขายสร้างชื่อให้กับ Ford เป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ราคาจะเหลืออยู่เท่าไหร่ ยังน่าใช้อยู่ไหมแล้วคันนี้มีของแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ พามาชม Ford Ranger White ไม่ใช่ Wildtrak เป็น T6 นะครับ เป็น T6 โมเดลปกติรีวิวในส่วนของ Wildtrak บ่อยเหลือเกินนะครับ นานๆมาทีนะ วันนี้ได้ XLT มาคันหนึ่ง ต้องบอกว่าคันนี้มีของแต่งนะครับ แล้วก็มาดูว่าความคุ้มค่ากับราคาเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค มาดูกันหน่อยแม่นึกว่า Wildtrak ซะแล้วนะครับ เนื่องจากหน้าตาของเขานะครับ เปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับ กระจังหน้าเดิมทีนะฮะถ้าเป็นตัว XLT กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นเงินเงาแหละนะครับ เป็นโครเมียมเงาเลยนะครับ แต่ตัวนี้เจ้าของเดิมไปตกแต่งเพิ่มเติมมานะฮะให้เป็น Ford สไตล์อเมริกันพันธุ์แท้นะครับทำไมถึงบอกว่าแต่งอย่างเงี้ยเป็นทรง Ford นะครับ เพราะเจ้าของเดิมเป็น ชาวอเมริกัน <laughs> เป็นชาวต่างชาตินะครับที่ท่านเป็นอาจารย์นะครับ มาสอนในไทยแล้วกันนะครับ แล้วก็อยากได้ฟอร์ดสไตล์อเมริกันนี่แหละ อย่างที่บอกก็คือแต่งตัวนี้ให้เป็นสไตล์ของรถ ฝั่งอเมริกันนะครับนี่ฮะทำหน้าตาให้เป็นมีโลโก้คำว่า Ford มากขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมไปเก็บงานเพิ่มเติมนะ พอดีมี รอยขูดขีดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ไปทำสีเพิ่มเติมให้ใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกันชนหน้านะที่ใส่มาเพิ่มเติมจริงๆ ถ้าใส่ตัวสปอตไลท์ตัวนี้จะสวยเลยนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าประมาณนี้มันก็ไม่บังโลโก้ดีนะครับ แต่เขาไปใส่สปอตไลท์บาร์ด้านล่างนะครับ ยาวเลยนะตัวนี้นะกี่นิ้วไม่แน่ใจแต่ยาวมาก ขออนุญาตไปเปิดสปอตไลท์ให้ชมนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าหลายหลายคันนะที่ผมเห็นสปอตไลท์มันจะเป็น LED ไง แล้วมันจะติดไม่ครบนะต้องบอกว่าติดไม่ครบนะ คือเนี่ยเห็นไหมครับสปอตไลท์บาร์ยาวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วนะฮะตำแหน่งที่เจ้าของเดิมนะฮะท่านติดมาเนี่ยนะครับ เป็นตำแหน่งที่ผมมองว่าพอดีนะครับ เวลาเปิดเวลากลางวันเองก็ไม่แสบตาไม่แยงตารถคันอื่นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ตรงเนี้ยดูสว่างมากนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่สว่างพอสมควรนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดดีกว่า ให้ชมฮะโชว์นิดนึงว่า ติดครบทุกหลอดนี่นะฮะโอเค ปิดไว้ก่อน นะครับนะเรื่องของหน้าตานะก็ต้องบอกนะฮะในเรื่องของไฟ หน้าก็จะมีครอบให้ด้วยนะครับเป็นครอบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกครอบเป็นสีดำด้านเข้ากับกระจังหน้าด้าน บนและก็ด้านล่างกันชนนะพอสมควรนะครับดูเลยดูเลยนะครับ ดูรอบคันกันหน่อยนะครับที่บอกไปแล้วนะครับว่า T6 เองนะครับเป็น กระบะนะที่สร้างชื่อให้กับทาง Ford เป็นอย่างมากนะครับทำให้ยอดขายเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแต่ก่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่พอ T6 นะฮะที่เปิดตัวออกมาด้วยเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับ ต้องบอกว่าทำมา 2 บล็อกนะครับเป็น 2,200 ซีซีไม่ใช่ VG Turbo กับตัว VG Turbo นะ ตัวนี้นะครับทำยอดขายกระเตื้องก็ต้องบอกว่าตีตื้นมาเท่ากับยอดขายของรถแบรนด์หลักเลยทีเดียวนะครับทำให้ Ford เรียกว่าจอจองกระจุยกระจายเลยนะครับตอนนั้นนะครับก็ด้วยนะฮะเรื่องของหน้าตาด้วย body ขนาดใหญ่ที่บอกว่าเป็น body T6 นะครับแล้วทำให้นะยอดขายกระจุยกระจายแน่นอนนะครับตอนนั้นนะครับถึงมาบอกว่าวันนี้นะครับปัจจุบันราคาจะเหลืออยู่เท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับแต่ต้องบอกว่าเนี่ยพาดูรอบคันแล้วมีความพิเศษกว่า ค่ายอื่นยังไงนะเวลานั้นนะครับเนี่ยฮะในเรื่องของ body ขนาดใหญ่นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะครับตัวนี้เป็น XLT พับกระจก ปุ่มกด ปุ่มเดียวนะกดปุ่มปุ๊บก็พับกระจกอัตโนมัติแล้วก็ในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติปิดไฟเปิดไฟอัตโนมัติอะไรเงี้ยฮะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ เรื่องของบันไดข้างเองก็มีความดูดุแข็งแรงนะสไตล์ ออฟโรดประมาณนี้นะครับผมถือว่าใช้ได้นะครับแล้วตัวนี้ก็ได้ล้อขอบ 16 นิ้วมานะครับซึ่งออฟโรดเองก็ ล้อประมาณนี้ถือว่าดีเลยนะครับเต็มซุ้มดีมากๆนะครับยางมิชลินใหม่ปี 20 เลยทีเดียว มาดูด้านหลังนี่นะครับ จริงๆถ้าเป็น XLT ธรรมดาจะไม่มี sport bar ตรงนี้นะครับแต่ถ้าหาว่าใช่ของ T ของ Wildtrak ไหมก็ไม่ใช่นะครับถ้า Wildtrak ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับแต่ทรงก็คล้ายๆกันนะครับเจ้าของเดิมท่านไปติดแต่งมาเพิ่มเติมนะฮะใจจริงก็อยากให้เป็น Wildtrak เลยแหละนะครับเดี๋ยวพาไปดูก็ Wildtrak ก็ทำเป็น Wildtrak เลยนะครับ ด้านหลังมี sport bar ให้นะครับตัวนี้ทำเป็นสีดำมานะครับแล้วนะตัวนี้ก็จะมีตัว roller เขาเรียกว่าเป็นตัวปิดนะฝาท้ายนะครับที่ถ้าเป็นของ Ford เองถ้าเป็นตัว Wildtrak ตัวท็อปเนี่ยนะครับมีมาให้จากโรงงานแต่ตัวนี้ไปติดตั้งเพิ่มเติมเป็นของ Carry Boy มานะครับตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงนะใช้งานได้จริงรับน้ำหนักได้ถึง150กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับยืนได้นะครับแล้วก็ทำบาร์คานขวางมาให้ใส่สัมภาระได้ด้วยนะครับเนี่ยใครที่ชอบนะในเรื่องของแคมปิ้งนะครับเดินทางท่องเที่ยวที่ ต้องบอกว่าเป็นท่องเที่ยวทุกวันนี้นะครับเทรนด์ท่องเที่ยวกำลังมานะครับติดตั้งตัวนี้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะติดเต็นท์ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับดึงมาสุดได้เลยนะผมดึงให้ดูนะครับฟึบ เนี่ยนะครับล็อกได้เลยชึบเนี่ยล็อกได้เลยนะครับ ถือว่าดีนะครับผมมองว่าเก็บสัมภาระได้ดีพอสมควรแต่กันน้ำได้ไม่มากนะครับต้องบอกว่าน้ำก็สามารถซึมเข้าได้นะแต่ก็กันแดดกันลมอะไรทั่วไปได้ดีเลยนะครับเนี่ยฮะถ้าเปิดตัวนี้นิดนึงก็ เปิดฝาท้ายอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะใส่ของได้นะครับถือว่าดีนะครับทีนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับมีคำว่า Ranger ขนาดใหญ่อยู่นะถ้าเป็น Wildtrak เองก็จะมีกล้อง built-in อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เขาติดตั้งกล้องเพิ่มเติมมาให้แต่นะตัวนี้น่าจะเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับเพราะว่าตัว XLT เองไม่ได้มีจอมานะครับไม่ได้มีจอมาจากโรงงานเพราะฉะนั้นเองถ้าใครจะไปอัปเกรดเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับเพราะนี้มีกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังมีคำว่า Enduro ถ้าเป็นปกติจะมีคำว่า XLT อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านกันชนท้ายก็นะฮะเป็นทรงมาตรฐานของทาง Ford นะครับมีครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับโอเคดูรอบคันกันแล้วนะครับ ลืมบอกไปเป็นของยี่ห้อ Carryboy เลย <laughs> มีหน้าเรามันเข้ารูปเลยทีเดียวนะครับโอเค นะฮะดูภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับตัว 2.2 นะครับ 6 speed นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้ก็แล้วแต่นะครับจะมีคำว่า 6 speed อยู่ตรงนี้นะครับ6ออโต้นะตัวนี้จะเป็น บอกว่าตัวนี้เป็นคือเกียร์อัตโนมัตินะครับ ไปดูภายในกันหน่อยนะที่ผมบอกไปแล้วว่าคันนี้เอาง่ายว่า อัปเกรดเป็น Wildtrak เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเบาะเองนะครับทำสีส้มดำนะฮะตัดมา เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเลยนะครับเหมือนเลยต่างกันตรงที่ถ้าเป็น Wildtrak จะมีคำว่า Wildtrak อยู่ตรงเบาะพนักพิงด้านหลังนะครับแต่ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่า เหมือนเลย <laughs> เพราะว่าตัวเดินได้สีส้มนะฮะหรือว่าตัดขอบอะไรทุกอย่าง เหมือน Wildtrak ครบเลยนะครับและหนังที่ใช้ก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับ นะโอเคตัวนี้ เบาะถ้าเป็นตัว XLT นะจะเป็นเบาะตัวเบาะธรรมดานะเป็นเบาะปรับมือนะครับซึ่งผมมองว่า ใช้งานได้สะดวกเลยนะครับเดี๋ยวให้ออยถ่ายภายในก่อนนิดนึง ในเรื่องของคอนโซลกลางนะครับถ้าเป็นตัว Wildtrak เนี่ยก็จะมีจอแสดงผลอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มที่ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ control ต่างๆนะครับกดโทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ยเขามีตัวบลูทูธให้ด้วยแล้วก็ควบคุมแอร์อะไรต่างๆมีมาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของเกียร์อัตโนมัติ6 speed ตัวนี้ก็เนี่ยฮะ เป็นคันเกียร์ที่ต้องบอกว่า เล็กกระจิ๋วหลิวนะแต่ถนัดมือมากนะครับผมเคยลองขับฟอร์ดแล้วตอนยุคแรกๆที่เปิดตัวมาต่างจากค่ายอื่นพอสมควรนะครับเพราะค่ายอื่นอาจจะแบบ คันเกียร์ใหญ่มากนะครับแต่ฟอร์ดทำมาได้ดูดีมากนะครับเหมาะสมเลยเหมือนคล้ายๆกับรถนั่งรถเก๋งทั่วไปนะครับโอเคนะประมาณนี้ให้ดูเลขไมล์หน่อยครับออย ดับก่อนหรือเปล่าดูเลขไมล์นะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลนะโดยประมาณนะครับก็เรียกได้ว่ารถปี 2000 คันนี้ลืมบอกปีไปนะ 2013.14 นะครับ 13.14 โดยเฉลี่ยก็ประมาณสักรถ 7-8 ปีแล้วกันนะครับรถประมาณ 7-8 ปีโดยเฉลี่ยก็ ปีละหมื่นกว่ากิโลเองนะครับถ้าเทียบกับว่าตัวนี้ถือว่าวิ่งน้อยนะครับอาจารย์ก็ใช้ในอุบลเองแล้วก็เดินทางบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ถือว่าใช้งานน้อยนะครับโอเคขออนุญาต สตาร์ทไหมสตาร์ทก็ได้อะ โอเคสตาร์ทให้ชมนิดนึงนะครับ ผมอยากโชว์เรื่องไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเสียงค่อนข้างจะเงียบเพราะผมกำลังจะบอกว่าตัว Ford นะฮะถ้า Ford ตัว 2.2 เองนะครับ ด้วยเครื่องยนต์ที่เล็กลงผมทึ่งในตอนนั้นนะที่เขาทำในเรื่องของ เครื่องยนต์เล็กลง 2,200 ซีซีนะครับแต่ได้แรงม้านะครับถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่ VG Turbo นะ125 แรงม้าก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับสำหรับเครื่อง 2,200 แต่ 2,200 ตัว VG Turbo ได้ถึง 150 แรงม้าและไปอัปเกรดอีกทีในปี 2015 ที่เป็นตัว Minor Change นะครับอันนั้นได้ถึง 160 อีกนะครับผมถือว่า Ford เขาทำมาได้ดีมากเลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวโอเคไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับภายในก็ประมาณนี้นะฮะ สวยเลยสวยเลยนะครับ เรายังไม่ได้บอกราคาใช่ไหม โอเค <laughs> เดี๋ยวเราบอกราคาอีกทีนะ เดี๋ยวให้ดูในห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับอ้าวมาทางนี้โอเคสำหรับในห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัว เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับ 2.2 นะครับก็นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับยุคนั้นจะมีเครื่องยนต์ 5 สูบก็คือ 3,200 ด้วยนะครับห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะฮะดูคันนี้ดูสวยงามนะครับเพราะว่าไม่ได้วิ่งในทางที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นดินแดงทุรกันดารอะไรมากมายนะครับนี่ฮะหัวน็อตเดิมนะครับไม่ขยับสีแต้มต่างๆยังอยู่ในตำแหน่งเดิมครบนะฮะนี่ครับถือว่าเจ้าของเดิมท่านดูแลรถได้ใช้ได้เลยนะครับดีเลยนะฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติท่านค่อนข้างที่มั่นใจนะฮะในเรื่องของการดูแลรักษาเข้าศูนย์บริการนะครับนี่ฮะมี โลโก้อะไรของ Ford ยังอยู่ครบ นะฮะบอกไปแล้วนะครับเครื่องยนต์ 2,200 ซีซี 150 แรงม้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็นะใครที่มองหารถนะครับต้องบอกว่าเป็นรถ4ประตูรถแคมปิ้งรถครอบครัวได้เลยนะคันนี้นะครับอยู่นะครับในราคาที่นะครับ เอาแจ้งราคาเลยดีกว่านะครับตอนเปิดตัวป้ายแดงใหม่ๆนะครับก็พูดถึงย้อนไปหน่อยนะครับสมัยนั้นก็ 829,000 บาทนะครับถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับก็ 829,000 นะแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา 799,000 ถ้าเป็นตัว 4 wheel มีตัว 4 wheel ตัวหนึ่งนะ XLT นี่แหละแต่ไม่ใช่ Wildtrak นะเป็นตัวธรรมดาเป็นตัวออโต้นะครับ 4 wheel จะ 899,000 บาทนะครับแต่ตัวนี้เอาง่าย 830,000 แล้วกันนะครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้ที่ราคา 439,000 บาทนะครับ 439,000 บาทประหยัดไปประมาณ 400,000 นะครับแน่นอนละรถหลายปีท่านก็บอกว่าโอเคมันขาดทุนไปประมาณนี้ก็ถูกต้องแล้วแต่ผมต้องบอกงี้นะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับ ในราคาเดียวกันดีกว่านะครับจากค่ายอื่น แน่นอนฮะไม่ได้ปี 2013 แน่นอนนะฮะปี 2013 14 4 ประตูนะ4ประตูออโต้นะครับ ในงบเท่านี้นะครับในงบเท่านี้รถสภาพแบบนี้นะครับของแต่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้อะไรทุกอย่างก็อัปเกรดมาให้หมดแล้วประวัติรู้ชัดเจนนะครับเจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาติแน่นอนมือเดียวนะครับ มาเปลี่ยนเอา Ford Everest ไปนะครับแน่นอนฮะชอบ Ford อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าอาจจะไปเทียบกับรถใหม่ไม่ได้ แต่เทียบใน เงินที่จ่ายไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับ 439,000 บาท ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าผ่อนไฟแนนซ์มาทักเข้ามาได้นะครับ ผมสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้อย่างแน่นอนนะครับ เริ่มต้นนะถ้าผ่อนแบบถูกๆเลยนะครับ เอาเริ่มต้นก่อนเลยผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ถามว่า 5,000 กว่าบาทผ่อนรถเก๋งเล็กยังยากเลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเองคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ ใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ 439,000 บาทไม่มี VAT นะครับขายเงินสดได้ในราคานี้เลยนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0905214444 นะครับ 0905214444 ใครที่สนใจนะฮะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak T ไม่ใช่ Wildtrak ผมเนี่ยลืมแต่ Wildtrak ตลอดเลย T6 XLT นะครับผมเกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ 2,200 cc ของแต่งครบมี roll bar ปิดด้านหลังอะไรครบหมดทุกอย่างนะครับ คันนี้นะฮะฝากเบอร์โทรไว้แล้วนะครับ 0905214444 นะครับไปเป็น ID Line ด้วยเลย สามารถที่ทักเข้ามาได้ตลอดนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ มีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมนะฮะเป็นต่อจะพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ